โครงการการติดตามและประเมินผลการปรับปรุงชุมชนเพื่อพัฒนาต้นแบบชุมชนที่เป็นมิตรและเอื้อต่อสุขภาวะของผู้สูงอายุไทย สนับสนุนโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช. จัดทำโดยศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางการออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคน คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั่วโลกกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย โดยประเทศที่พัฒนาแล้วมีเครื่องมือตรวจสอบชุมชนที่ขาดตัวชี้วัดสำหรับผู้สูงอายุ ทำให้เกิดการสร้างเครื่องมือประเมิน เกณฑ์ประเมินชุมชนที่เป็นมิตรและเอื้อต่อสุขภาวะของผู้สูงอายุไทย ที่มี 11 หมวดตัวชี้วัดจากเกณฑ์สุขภาวะและชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ ซึ่งโครงการการติดตามและประเมินผลการปรับปรุงชุมชน มุ่งพัฒนาเครื่องมือประเมินสุขภาวะในชุมชนให้ยึดตามมาตรฐานสากล และใช้กระบวนการวิเคราะห์ตามลำดับชั้นในการให้คะแนน ผลลัพธ์ชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างในค่าน้ำหนักของแต่ละหมวด เมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานระดับสากล เพื่อพัฒนาชุมชนไทยให้เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุ และช่วยให้พวกเขามีสุขภาพชีวิตที่ดี และมีความสุข 1. อากาศ มาตรฐานคุณภาพอากาศในชุมชนมีความสำคัญต่อสุขภาวะของทุกคน ชุมชนควรมีแนวทางในการจัดการที่ชัดเจนเพื่อปรับปรุงคุณภาพ เช่น อาคารและพื้นที่สาธารณะต้องเป็นพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ พร้อมป้ายห้ามสูบบุหรี่ให้เห็นชัดเจน และต้องมีการกำหนดพื้นที่สูบบุหรี่ที่ห่างจากทางเข้าอาคารไม่น้อยกว่า 7.5 เมตร เพื่อไม่ให้รบกวนคนทั่วไป นอกจากนี้ชุมชนควรกำหนดเขตพื้นที่ห้ามรถยนต์ผ่านและห้ามเผา 2. น้ำดื่ม คุณภาพน้ำดื่มในจุดจ่ายน้ำที่อยู่ในอาคารและพื้นที่สาธารณะควรมีลักษณะใส ไม่ขุ่น ไม่มีตะกอนหรือตะไคร่น้ำ และต้องมีจุดตรวจวัดคุณภาพอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าค่าคลอรีนและความเป็นกรดด่างอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด นอกจากนี้พื้นที่สาธารณะต้องมีน้ำดื่มฟรีอย่างน้อย 1 จุด มีงบอุดหนุนหรือการสนับสนุนบางส่วน เพื่อให้คนในชุมชนเข้าถึงน้ำดื่มสะอาดได้ง่าย 3. สภาพแวดล้อมเพื่ออาหารสุขภาพ ในชุมชนควรมีแหล่งขายผักหรือสวนผักชุมชนและแหล่งโปรตีน เช่น เนื้อปลาและไก่ เพื่อให้ผู้สูงอายุเข้าถึงอาหารปลอดสารพิษได้ง่าย พร้อมระบบขนส่งอาหารและบริการจัดส่งถึงบ้าน โดยร้านขายของชำและตลาดควรอยู่ในระยะเดิน 400 เมตร 4. ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยควรมีสภาพแวดล้อมที่ไม่แออัดและไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติ พร้อมระบบสนับสนุนทางการเงิน เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในบ้านพักของผู้สูงอายุ และควรมีข้อมูลเกี่ยวกับบริการที่ช่วยให้สามารถอาศัยในที่เดิมได้สะดวก อาคารพักอาศัยใหม่ควรมีอย่างน้อย 10% ที่รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุและคนพิการ พร้อมการบำรุงรักษาที่ดีจากช่างที่เชื่อถือได้ 5. ไฟส่องสว่าง ไฟส่องสว่างในชุมชนควรกระจายแสงสว่างอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในบริเวณทางข้ามถนนที่ผู้สูงอายุมองเห็นได้ชัดเจน รวมถึงควรมีการควบคุมแสงจ้าที่ไม่เป็นอันตราย 6. การลดเกาะความร้อนในเมือง ในการลดเกาะความร้อนในเมือง ควรมีร่มเงาของต้นไม้หรือหลังคาตลอดแนวทางเท้า หรือพื้นที่ลานอเนกประสงค์ พร้อมใช้สีอ่อนเพื่อลดการสะสมความร้อน 7. ถนนและทางเท้า ถนนและทางเท้าควรมีพื้นที่ราบเรียบ ไม่มีสิ่งกีดขวาง ให้กว้างอย่างน้อย 90 เซนติเมตร พร้อมที่นั่งพักทุก 400 เมตร และควรมีทางม้าลายที่ชัดเจน 8. การลดมลภาวะทางเสียง ในชุมชนควรมีมาตรการลดมลภาวะทางเสียง และจำกัดระดับเสียงไม่ให้เกินเกณฑ์ 9. บริการขนส่งมวลชน บริการขนส่งมวลชนควรเอื้อให้ผู้สูงอายุและคนพิการใช้งานได้สะดวก ที่นั่งกว้าง พร้อมป้ายแสดงหมายเลขรถที่ชัดเจน 10. อาคารสาธารณะในชุมชน อาคารสาธารณะควรมีห้องสุขาที่สะอาดและใช้งานได้สำหรับทุกสภาพร่างกาย โดยมีราวจับที่มั่นคง และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ เช่น ที่จอดรถคนพิการ ทางลาด ราวบันได 11. พื้นที่สาธารณะในชุมชน พื้นที่สาธารณะควรมีห้องสุขาที่สะอาด เปิดให้บริการฟรี มีสวนสาธารณะที่มีความร่มรื่น มีม้านั่งเพียงพอ และสามารถเข้าถึงได้ง่าย พร้อมแผนการดูแลการรักษาความสะอาดที่ชัดเจน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีและปลอดภัยในชุมชน จากเกณฑ์ประเมินทั้งหมดนี้จะช่วยให้ชุมชนสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน ทำให้ชุมชนเป็นที่ที่มีสุขภาวะดีสำหรับผู้สูงอายุ และตอบโจทย์ความต้องการของพวกเขาอย่างแท้จริง